ท่าน <laughs> ท่านท่านสุพัฒน์นะคะซึ่งถือท่านเป็นครูแล้วก็ท่านก็น่ารักมากคือท่านก็เป็นนั้นก็ต้องเขียนจดหมายถึงเจ้าเป็นประจำเนี่ยนะบางครั้งก็ไม่รู้จะลงท้ายว่ายังไงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็โทรศัพท์มาถามท่านท่านจะขอบคุณเจ้าเนี่ยจะเรียกยังไงเพราะนั้นก็ห่างไกลวังเนี่ยนะท่านก็บอกว่าก็ท่านก็บอกมาเราก็เอามาเขียนแล้วก็ส่งไปถึงท่านอย่างเงี้ยนะคือก็เป็นก็เป็นเป็นครูศิษย์ที่ที่ที่แต่ ขอเทิดทูนไว้ณที่นี้นะถ้าดวงวิญญาณท่านอยู่แถวๆนี้ก็ก็โปรดอภัยในความ ความ อะไรก้าวร้าวและเอื้อมบังอาจของยันนะแต่ว่าก็ได้ทำงานด้วยกันอย่างดีมากนะคะ เนี่ยก็ <coughs> ท่านก็ จะบอกว่าต้องอ่านว่าบรมพุทโธนะคะ ก็เล่าความหมายก็บรมพุทโธเนี่ยก็ถูกแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็ ต้องการการ บูรณะอย่างใหญ่นะคะ ถือว่าเป็น ที่ค่ะเป็นเป็น ที่ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น pilgrimage center เป็นศูนย์กลางทางการอะไรฮะ pilgrimage ภาษาไทยจะว่าไงเป็นศูนย์กลางในการเดินทางไปแสวงบุญนะคะของ ของคนในสมัยโบราณนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ใหญ่และก็มีความหมายมาก ก็ มีการรณรงค์นะคะ เราก็ นี่ก็เข้าไปนั่งนั่งอยู่ในที่ประชุมเนี่ยก็มีความรู้สึกเอ๊ะเราเนี่ยก็ เราควรจะต้องทำอะไรบ้างในสมัยท่านทิบดีธนิตเนี่ยนะคะและคุณนุ่มเนี่ยนะคะก็ได้เสนอว่าเออเราเชิญขอผู้เชี่ยวชาญมาทำการศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของเราดีไหมนะคะเพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะแล้วถ้าเผื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเนี่ยควรจะมีเส้นทางยังไงบ้างหรือว่าการอนุรักษ์เนี่ย การอนุรักษ์ที่ถูกแบบแผนเนี่ยนะคะอย่างที่พิมายเนี่ยจะใช้ anastomosis ได้ไหมมีผู้เชี่ยวชาญไหมมาช่วยกันอย่างเงี้ยเราก็ทำงานเป็นลักษณะเป็นโครงการเล็กๆนะคะแต่โครงการใหญ่เข้าไปรณรงค์นานาชาติเนี่ยเรายังไม่เคยทำ นั้นก็ไปเข้าหารือท่านที่ดีหลายครั้งนะคะก็มาถึงสมัยท่าน ท่านเดโชเนี่ยท่านก็สนับสนุนว่า เราก็จัด จัด ประชุมสัมมนาก็ได้นะคะหรือในระหว่างการประชุมที่ยูเนสโก จัด สมัยสามัญเนี่ยซึ่งมีคนมาจากทั่วโลกเนี่ยร้อยกว่าประเทศเนี่ยนะเราก็จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของเราก็ได้นะคะดูซิว่าการตอบสนองจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะนั้นก็ไปขอให้ทาง ทางญี่ปุ่นเนี่ยมาถ่ายภาพแล้วก็ให้เขาพิมพ์คือก็เจรจากันคือเขาก็อยากจะทำอะไรอยู่แล้วนะคะให้พิมพ์ เป็นเอกสารที่เขาภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเป็นสีสีเนี่ยนะคะเป็นเป็นแคตตาล็อกนิทรรศการ แล้วก็เราก็เอาภาพที่เขาถ่ายแล้วเนี่ยมาขยายเป็นแพนเนลเป็นภาพใหญ่ๆแล้วก็ ส่งไปแสดง แล้วก็ท่านเดโชก็กรุณาให้พระพุทธรูปสมัยสุโขทัย นะคะองค์ใหญ่เลย แล้วตอนนั้นการประชุมมันไม่ได้จัดประชุมที่ปารีส มันไปจัดประชุมที่เบลเกรด ซึ่ง ในสมัยก่อนเนี่ยเราล้อกันว่าที่เบลเกรดนั้นตอนนั้นยังอยู่หลังม่านเหล็กนะฮะ ก็ยัง ยัง เกรงใจ รัสเซียอยู่นะฮะ ก็ เขาเรียกว่าถ้าเผื่อว่าในมอสโกฝนตกแล้วคนในเบลเกรดต้องกางร่มว่างั้นเถอะก็เป็นโจ๊กล้อกันนะฮะ ว่าถึงแม้ฝนจะไม่ตกหรือแดดไม่ออกในเบลเกรดก็ตาม แต่ถ้ารัสเซียฝนตกแล้วคนในเบลเกรดก็ต้องกางร่ม เป็นโจ๊ก แต่ว่าเขาก็จะมีกฎระเบียบเข้มแข็งมาก คือ เราจะทำอะไรก็ต้องเช็คเข้าเช็คออกอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าด้วยความกรุณาของทางท่านอธิบดีกรมศิลป์เนี่ยนะฮะ ท่านให้พระพุทธรูปไปเนี่ย งานเราก็ดูสวยสง่านะฮะ แล้วก็ญี่ปุ่นก็เข้ามาช่วย เอกสารที่ญี่ปุ่นทำไปภาพถ่าย แล้วก็ท่านทูตโอวาท ซึ่งเป็นทูตไทยประจำยูเนสโกที่ปารีสเนี่ย ท่านก็ไปที่เบลเกรดด้วยเป็นหัวหน้าคณะนะคะ ท่านก็ เป็นประธานจัดงานจัดเลี้ยงให้เชิญผู้อำนวยการยูเนสโกมา ไอ้ exhibition catalog ที่ญี่ปุ่นพิมพ์เนี่ยนะคะ จำได้ว่าพิมพ์ สามร้อย เล่มเนี่ยนะคะ หรือ ห้าร้อย เล่มเนี่ย วางแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ ยังไม่ทันเปิดริบบิ้นตัดริบบิ้นปั๊บหายไปหมดเลยนั้นยังแทบจะไม่มีเหลือเลย รู้สึกไม่มีเหลือเลยเนี่ยนะคะ คือมันสวยมากแล้วคนนั้นสุโขทัยก็จะอยู่ในใจคน อยู่ในความประทับใจของคน พอเราทำเสนอขึ้นไปเนี่ย มันได้ทันทีเลยนะ โดยที่จริงๆแล้วนั่นคือการทูตนะ คือนั้นก็ญาติดีกับญี่ปุ่นก็ท่านเจ้านายคือท่านอาจารย์สายุทธอนุญาตให้บินไปเจรจากับเขา เขาก็ทำให้ นะ คือจริงๆแล้วนั้นก็ทำงาน ตั้งแต่เป็นตัวเล็กๆ แต่ว่าต้องต้องอาศัยบารมีผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น leadership เนี่ยสำคัญมาก นะฮะ <coughs> คือบางทีหางอยากจะขยับนะ ขยับแล้ว แต่หัวบอกว่า หันมาตีบอกอย่าขยับ หางก็ต้องหยุด <coughs> แต่ว่าบางทีหัวนะฮะ ฟังหาง แล้วก็ ให้หางกระดิกก่อน แล้วหัวก็ไม่สายหน้า ไม่เสียหน้าด้วย ถ้าเผื่อมันผิดพลาดนะ นี่คือหัว หัวก็มาทีหลังออกมาทีหลังได้ เมื่อ เมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ผู้ใหญ่บางท่านฉลาดคิดนะคะ ท่านก็อนุญาตให้เราทำอย่างนี้ เราก็คือถ้าท่านจะไปเจรจาเองกับญี่ปุ่นเนี่ย ท่านก็ถ้าเขาไม่ให้ก็อาจจะเสีย ท่านนั้นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กระจอกงอกง่อยไปเจรจา ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่เสีย เราก็ไม่ได้ทำ <coughs> เราริเริ่มแล้วไม่มีงบประมาณเลย ของงบประมาณก็ไม่ทัน ก็ความคิดของนั้นก็คือขอให้เพื่อนมาช่วย ก็เพื่อนก็ช่วยจริงๆนะ แล้วท่านทูตโอวาทก็จัดให้ แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราเอาไปทานนี่ก็เอาไปจากเมืองไทยนะฮะ ขนมกรอบแกรบ ทองหยิบฝอยทอง ไอ้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ ก็เอาไปกันคนละถุงสองถุงเจ้าหน้าที่ ก็เอาไปจัดเลี้ยง ก็ทานกันคนก็ชื่นชมเนี่ยนะคะ อันนั้นเป็นจุดแรก แล้วในที่สุดที่ประชุมสมัยสามัญก็รับ ของโครงการของเราเข้าไปเป็น international campaign นะเราก็มีคนเข้ามาดูมีผู้เชี่ยวชาญนานาชาติมีจัดประชุมนะตอนนั้นบังเอิญท่านเดโชก็เออเป็นโชคดีของนั้นอีกอะท่านก็ถูกย้ายนะฮะคนนึกว่าท่านย้ายไม่ดีไปเป็นรองปลัดกระทรวงจากอธิบดีกรมศิลป์นะฮะท่านย้ายไปเป็น รองปลัดฝ่ายต่างประเทศคุมนั้นอีกที นั้นก็เลยสบายมากแทนที่จะต้องวิ่งมาที่กรมศิลป์นะจากกระทรวงศึกษาก็เดินขึ้นไปหาท่าน ได้แล้วท่านก็เมตตาเราก็ได้ พูดคุยแล้วท่านก็ท่าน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 เร็วมากท่านท่านคือได้นายที่เข้าใจเนี่ยช่วยมากนะฮะแล้วก็ มีนายหลายๆคนที่สนับสนุนในระดับรัฐมนตรีซึ่งก็มีรัฐมนตรีที่มาเป็นแขกมาเยือนเนี่ยเราก็จะจัดมาให้ชมสุโขทัยทันที งานที่เราทำอีกอันหนึ่งที่ท่านเดโชสนับสนุนอันนี้ตั้งแต่สมัยท่าน ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นท่านเป็นรองปลัดกระทรวงแล้วนะฮะ ก็คือเราจัด สัมมนา นักหนังสือพิมพ์นานาชาติเพื่อจะ ให้เข้าใจและรู้จักสุโขทัย นะก็มีนักหนังสือพิมพ์จากหลายประเทศที่ยูเนสโกได้เชิญมา แล้วเราก็พากันออกไปนะฮะพาออกไปชมแล้วก็บางบางประเทศเนี่ยนอกจากนักหนังสือพิมพ์ก็มีทูตซึ่งเขาเขาอยากจะมากับนักหนังสือพิมพ์ด้วยก็มานะท่านเดโชก็จัดรถให้มานะแล้วก็ท่านก็มีบารมีก็เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ในท้องที่ก็ช่วยกันจัด พี่ๆแถวๆนี้ก็คงจะจำได้ว่าเห็นหน้าเนี่ยน่าเกลียดมากเลยมาพร้อมกับงานทีเดียวแต่ว่าท่านก็ช่วยเหลือคือก็เหมือนกับไปทำให้คนอื่นต้องมาทำงานหนักให้เราแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้หน้าได้ตากันทั้งประเทศนะเป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้นการการเตรียมงานในในเชิงการทูตเนี่ยนะฮะการสร้างความสัมพันธ์การส่งเสริมให้คนรู้จักแล้วก็รักเราเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการทำงานในเวที ที่เขาเรียกว่าพหุภาคีพหุภาคีแปลว่ามากมายหลายหลายชาตินะฮะมีมีสมาชิกมากมายหลายชาติ ในยูเนสโกเนี่ยมันเป็นพหุภาคีนะฮะแล้วก็มันเป็นเวทีความร่วมมือพหุภาคีแล้วก็ทำทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมสังคมศาสตร์สื่อสารมวลชนวิทยาศาสตร์นี่คือสังคมศาสตร์และและและมนุษยศาสตร์ด้วยรวมเข้าไปนะแล้วก็การสื่อสาร ทีนี้ในด้านวัฒนธรรมเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องการสื่อสารด้วยนะสัมพันธ์กับเรื่องการศึกษาด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ทำโครงการที่เรียกว่าเรามีโรงเรียนในเครือ โรงเรียนเพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างชาติในเครือยูเนสโกเนี่ยเราก็เชิญครูและตัวตัวแทนของโรงเรียนนานาชาติจากทั่วโลกที่เขาเป็นเครือข่ายเขาเรียกว่า International School International School for International Understanding นะเป็นเครือข่ายทั่วโลกก็เชิญมาร่วมมือกันก็ทำให้สุโขทัยเนี่ยเป็นชื่อที่ติดปากแล้วเราก็ ไปแปลว่าสุโขทัยเนี่ยคือสุขบวกอโนไทยนะฮะ ก็แปลว่า the dawn of happiness ก็เป็นชื่อซึ่งเป็นเป็นคล้ายๆเป็นวลีที่เราเอาไปประชาสัมพันธ์ คือเป็น dawn of happiness มันก็สร้างความรู้สึกว่าเป็นสันติสุขสงบสุข ไม่ได้มีการรบรบพุ่งกันนะคะก็ก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นการเตรียมการ ทีนี้เมื่อเราเข้าเป็นภาคี อนุสัญญามรดกโลกแล้วเนี่ย ตอนที่เราเข้าเป็นภาคีเนี่ย ท่านรัฐมนตรีถามอย่างเนี้ยจะได้ประโยชน์อะไรจะเสียอะไร แล้วก็เอาเข้าคอรมอนะตอนนั้นยังไม่มีมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ไม่ได้เอาเข้า ในสภา